ไม่สมประกอบ หรือผู้ไร้ความสามารถ หรือผู้เสมือนไร้ความสามารถ หรือติดโรคติดต่อซึ่งเป็นที่น่ารังเกียจของสังคมครับ ไม่เป็นสมาชิกจำหน่ายสลากของสมาคม มูลนิธิ องค์กร และนิติบุคคลที่ได้รับการจัดสรรสลากไปจำหน่าย ต้องไม่เป็นพนักงานหรือลูกจ้างของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ กราบเรียนท่านหัวหน้าหรือผู้แทนส่วนราชการที่มาเป็นสักขีพยานและเดี๋ยวจะร่วม จับสลากให้พี่น้องที่ขึ้นบัญชีนะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนเราจัดเก้าอี้ ไว้ประมาณสี่ร้อยที่ นะครับนะครับแล้วก็ด้านล่างถ้ามีพี่น้องมาเกินกว่าที่เราคาดคิด สองสาม ปีที่ผ่านมา บัญชีที่ขึ้นมาทดแทนเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าเกือบจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแนวโน้มจะเยอะขึ้นเรายังคิดว่าบัญชีล่าสุดเนี่ยที่จับฉลากในวันนี้ น่าจะเข้าไปทดแทนบัญชีเดิมได้ประมาณ ยี่สิบ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะครับคุณสมบัติของคนที่จะหลุดจากบัญชีเนี่ยอันแรกก่อนขาดคุณสมบัติด้วยส่วนตัว นะครับก็เสียชีวิตถ้าถ้าถ้าได้รับโควต้าจำหน่ายแล้วเสียชีวิตนะครับก็ต้องหลุดจากบัญชีจำหน่ายจะไปตกทอดกับลูกหลานเนี่ยไม่ได้ นะครับนอกนั้นก็เป็นการกระทำผิดโดยพฤติกรรมไม่ใช่เป็นการกระทำผิด หรือแบบแบบที่บอกว่ากรณีแรกเป็นเรื่องของคุณสมบัตินะครับ ได้โควต้าไปแล้ว ไม่ได้จำหน่าย ไม่ได้จำหน่าย นะครับถ้ามีการร้องเรียนก็มีการสอบสวนถ้าผิดจริง สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะให้ยุติแล้วก็เอาคนขึ้นทะเบียนขึ้นมาแทน มีเยอะครับ ที่รับโควต้าไป แล้วก็ไปปล่อยต่อโดยที่ตัวเองไม่ขาย นะครับสมัยก่อนอาจจะคิดว่าง่ายๆแล้วทำได้แต่ตอนนี้มีคนตรวจสอบอยู่ ก็ต้องฝากกับพวกเราด้วยว่า ใครที่มีโควต้าอยู่แล้ว ที่ได้รับสิทธิ์ก็ขอให้รักสิทธิ์รักษาสิทธิ์ด้วยการทำให้ถูกกฎหมาย มากที่สุดนะครับอีกอันหนึ่ง ขายสลากเกินราคา หลุดออกไป ท่านโดนร้องเรียน นะครับส่วนหนึ่งมีสุ่มซื้อ เขาจะมีนะเจ้าหน้าที่จากกองสลาก เขามาสุ่มซื้อเหมือนกันถ้าเกินราคา ท่านก็โดนแจ้ง หรือมีการร้องเรียนเราต้องไปสอบสวนเกินราคาก็โดนแจ้งแล้วก็จะโดนตัดสิทธิ์
ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะจับ นะครับเรียงตั้งแต่ลำดับหมายเลขหนึ่งนะครับจนถึง สี่พันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยจับครับแล้วก็อ่านลำดับแล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับ
ภาษีค่ะ ลำดับที่เจ็ดค่ะ นางสาวโสภาชัยชมพูค่ะ ลำดับที่สี่สิบเอ็ด นายพิเดช วงเรือนแก้ว ลำดับที่สี่สิบแปด นางแก้ว ตามาคำ ลำดับที่สี่สิบเก้า ห้าสิบแปด นางสาวนางสาวพัฒศรีวงเรือนแก้ว ลำดับที่ห้าสิบหก นายสำราญธรรมชัย ลำดับที่เก้าสิบเก้า นางประภาพร อินคำมา ลำดับที่หนึ่งร้อย นางจงรัก เชียงมูล
หนึ่งหนึ่งเจ็ด นางสาวกรรณิกา ซ่อนกลิ่น หนึ่งหนึ่งแปด นายพัชรพล สมุทรวงศ์
ลำดับที่หกสิบเอ็ด หมายเลขเจ็ดเจ็ดศูนย์ นางนิพาพร หวานผล ลำดับที่หกสิบสอง หมายเลขหนึ่งแปดสองหก นายบุญศรี พุทธิพร
เอาละครับ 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 อ่า อ่านะครับ นะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เราเขย่ากันอย่างนี้เลยนะครับ อ่าละครับ
เก้าสิบเก้า รองสุดท้ายนะคะ ลำดับที่เก้าสิบเก้า หมายเลขหนึ่งสี่สี่สาม นางทองเพียร รินสาย ต่อไปลำดับที่หนึ่งร้อยแล้วนะคะ หนึ่งร้อยนะคะ ท่านสุดท้ายสำหรับที่ขึ้นบัญชีไว้ของสำนักงานคลังจังหวัดนะคะ หมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นางประภาพรสุวรรณจักรค่ะ
โอเค นะครับ ครบถ้วนนะครับ จำนวนรายชื่อแจกไปที่ว่าการอำเภอทุกแห่งนะครับ เพื่อให้ท่านตรวจสอบบัญชีรายชื่อนะครับจำนวนบัญชีละร้อยชื่อนะครับสองบัญชีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ และขอปิดรายงานของการจับสลากขึ้นบัญชีขึ้นบัญชีสำรองการจำหน่ายผู้ค้าสลากณเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ